โอ้ดูโชว์จบไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มาที่ท้ายบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้อง เพื่อนบ่ให้ ใส่โทรศัพท์บ่ให้ใส่วิดีโอสัพี่น้องบ่ได้ถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยครับผม ทั้งหน่อยแล้วครับให้เบิ่งว่างานบุญพี่น้องเลย โอ้ เบิ่งที่ละพี่น้อง ก็ไปงานบุญครับพี่น้องเนาะโอ้ยเนาะ ดูพระเวท บรรยากาศเหมือนกับกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเลยครับผม เป็นที่ละพี่น้อง โอ้เป็นไร ว่าสิเอาไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งย้อนข้างในเขาบ่ให้ถ่ายว่าซั่นโอ้ย สวยงามตระการตาอยู่ครับผม เลยเอาบรรยากาศข้างนอกมาให้ชมครับ เข้าไปดูตึกขาวๆนั่นสวยงามนะลูกไป นั่นตึกขาวๆน่ะน่าดูน่าชมเพราะว่า โอ้ว่าเป็นอันมาเที่ยวอินเดียพี่น้อง พี่น้องหลายดีครับผม พี่น้องอาหรับห้อง เพียบเลยครับ
ไม่ได้มา มาถึงภูเก็ตไม่ได้มา
เอาบรรยากาศ สวยงาม มาฝากพี่ต้นน้องดูครับผม ไฟสนุกไหมลูก ไฟสนุกไหมครับโอ้ไฟได้ยังเร็ววงไหมลูกโอ้โห เดินนำไปอันไก่น้ำเที่ยว เจติชิโร่ เมื่อกี้ครับผมโอ้งามเลยบรรยากาศ ว่าแม่นอัน เมืองเก่าพี่น้อง สวยงามเลยครับผม โอ้นี่งามอยู่เลยครับ เอาเบิ่งครับผม อันนี้เขาขายอะไรนี่ขายแบบว่าเครื่องอะไรนี่บ้างข้างในนี่ ติ๊ก เมื่อเบิ่งมาติ๊กนี่ นี่ครับผม อย่างสวยงามครับผม เข้าไปดูไหมลูก ได้มาแล้วเนาะ โอ้โห สวยงามครับผม ป๊าด งามเลยพี่น้อง สวยงามมากครับผม งานจิวเวลรี่ศิลปะ ครับผม อันนี้ก็จะเป็น ช้าง โอ้งานสวยงามครับพี่น้อง สวยงามที่ระลึก 1,500 พี่น้องเอ้ย โอ้บ่เสียพี่น้องเนาะเสียดายเงินครับพี่น้อง อันนี้ 200,000 260,000ตัวนี้โอ้ เต่า เต่าเท่าไหร่เต่า160,000อ๋อ มาเท่าไหร่เนาะมานี่ มานี่150,000พี่น้องโอ้ยตัวละ150,000เป็นงาน โอ้แพงอยู่ครับผม พวงกุญแจ 820ไปไป
ได้ไปพักผ่อนพรุ่งนี้เรา
ไปดิ
ไปทะเลไปมานี่ลูก
บ่ซื้อนี่ติ๊กตัวละนี่ไปหมดนี่120,000ไฟ ซื้อมาให้ไฟหน่อยงานมันเกิดแฟงนี่อันนี้150,000ได้น่ะเต่านี่นี่เด้ราคาน่ะ มีราคาด้วยนะ <laughs> ตัวนี้จักหมื่นนี่โอ้4,000อันนี้ 9,500
มันตอง
โอ้โห ไป 290,000ตัวนี้เท่าไหร่30,000โอ้แพงครับพี่น้องแพง บ่กล้าซื้อหรอกพี่น้องเอ้ยเอาไปซื้อของกินดีกว่า
ไหน อ๋อ
ใคร นะครับมาเที่ยว โอ้ อะไรมันบ่ห้อง เข้าเมือง อันดามัน ขายของซื้อนี่ พอมีอะไรนั่น ตัวอะไรเนี่ย โอ้ แดดได้เลยเป็นบ่เนี่ย แดนเนรมิตบ่ดิ ของชำร่วยแล้วนี่เนาะ
เดินไปอ้อมนู้นเหรอ เริ่มปิดกี่โมงนะ เริ่มปิดแบบสนิทเลยกี่โมง
ไหว
อ๋อมีคนเดินผ่าน
<laughs>
หลอกเราอย่างนี้เรากลัว
โอ้สวยงามเลยเนาะบ่แม่นงานบุญเนาะ ไปห้องก็ไปน้ำเขาตัวเข้าไปอีกทางเนาะโอ้สวยงามครับพี่น้อง บ่แม่นงานบุญวัดนี่หรอก ไป ตามทางไปไฟดีใจแล้วได้พุทธได้วงเนาะไฟ เที่ยว ว้าว เดี๋ยวมานี่เด้อโอ้นี่ห้างของฝากสิดอกนี่ ร้านของฝากเฉยๆอันนี้สวยนี่อย่างนี้นี่ ประติมากรรม สวยงาม นี่ครับผม อันนี้มียังไง โอ้นี่เด้นี่ไฟเข้าไปนี่เด่นบอลนี่ เหรอ โอ้พี่น้องว่าเป็นอันมาเที่ยวอินเดียพี่น้องเลย
ถนนข้าวสารตัวนี้
แม่นบ่โอ้ถนนข้าวสารบ่นี่ อ๋อแม่นอยู่สิ ไปที่นี่ก็มี สวยงามครับผม เออน่าเข้าอยู่ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบว่านี่เนาะ โอ้สีสวยงามเนาะ เออเล่นนี้ก็ได้ตัวนี้ ปลาปงปลาเป้าได้หมดแล้วนี่ มาติด เหมือนงานวัดนี่แหละเนาะ เครื่องเล่นมีครับผม เป็นสะท้อนแสง สวยงามครับ โอ้ให้ท่าสีสม พี่น้อง เป็นตกปลากัน โอ้โห เล่นไหมล่ะไป ไป โอ้โห โอ้โหแม่ใช่อีกแล้วนี่ ฮะทางลัดบ่นี่ โซนทางลัดบ่นี่ เออ นี่พี่น้อง เดินเลาะเบิ่งงานวัดครับผม ไปอีกทางหนึ่งบ่ อ๋อ เป็นพี่น้อง เมื่อกล่องไงนี่ มาภูเก็ต Fantasea ปิดไฟครับไป เอาไปเพิ่งไปกินตัวด้วยนี่ เดี๋ยวจะจัดให้ เดี๋ยวถ่ายรูปนะครับ